ฮะ
เดี๋ยว
ฉันเป็นเจ้าเหรอเธอ
ทำดีๆ
ฉันเป็นเจ้าใช่ไหม
เดี๋ยวพ่อก็ตีหรอก
นาลี อ๋อ
ผู้คนมากหน้าหลายตาโดยเฉพาะพ่อหนุ่มหน้าตาดีคนนี้พ่อรูปหล่อเจ้าเป็นใครกัน ดวงตาเจ้ามีประกายเปรียบเสมือนคนมีความรักเจ้ามองลูกสาวข้าเหลือเกินเจ้าคิดอะไรกับลูกข้าหรือเปล่า
พูดแบบไม่อ้อมค้อมเลย ลูกผู้ชาย ก็หม่อมฉัน รัก พระธิดาของพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
รักมาในลูกสาวข้า
กระหม่อมเป็นชายตั้งแต่เกิดมาไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงแม้แต่คนเดียว
สาบานให้ฟ้าลงโทษไหม
ขอให้ครอบครัวพระองค์ท่านแตกแยกกันก็ได้
บ้าหรือไงไม่เกี่ยวกับเรา ลูกสาวพ่อ
เจ้ายังไม่กล้าเสี่ยงกับมึงเลยเนี่ย
จ้า
เจ้าว่ายังไงลูกฮะ ลักษณะท่าทางนี้ไหวไหมลูก
คิดซะว่าเป็นผีผลักก็แล้วกันจ้ะพ่อ
ผี กับผีโดเรมอนพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะ
ดีจังเลย
เจ้าไปอยู่คู่กับเขาเถอะลูก
จ้ะพ่อ
เหมาะสมที่สุดแล้ว ส่วนเจ้าล่ะนารี พี่เจ้าน่ะมีคู่แล้ว
นะ
เจ้าน่ะเลิกซน เลิกเล่นเป็นเด็กแล้วหรือยังมีคนรักเขาหรือเปล่า
มีพ่อ
มีแล้วใช่ไหมลูกไหนบอกพ่อสิ คนรักเจ้าคือคนไหน
มันเขินอ่ะ
เป็นอะไรชุดไหนชุดม่วงหรือชุดดำข้างหลังนู่น
พ่อตลก คนนี้จ้า
ข้านึกแล้วล่ะต้องเป็นเจ้าเพราะคู่มันอยู่
จับมือกันสิเป็นแฟนกันโอ้
น่าเกลียด
มากหน้าหลายตา
ทำดี
ดีใจนะน้องนะ
ท่านพี่
วันนี้เป็นวันดีนะฝ่าบาท
ยังไง
วันดียังไงวะ
ก็วันดีที่ครอบครัวมาพร้อมหน้าพร้อมตา
ถูกต้อง
และก็